อันนี้ผมขอพูดแทนลุงชวนนะครับ มีคนคิดเหมือนกันว่าผมเป็นขวากหนามของเขาทำให้ไปร่วมรัฐบาลไม่ได้ จึงพยายามพูดว่าหมดยุคของผู้อาวุโส แต่ในความจริงแล้ว ผมเป็นผู้สร้างมากกว่าผู้ทำลาย และคนที่พูดเหล่านั้นอาศัยบารมีพรรคที่พวกผมทำเอาไว้ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมครับ ที่ลุงชวนพูดเป็นเรื่องจริงทั้งหมด คนเหล่านั้นกะโหลกกะลา ถ้าให้เขาทำด้วยตัวพวกเขาเอง เขาทำอะไรไม่ได้หรอก หลายๆคนก็รู้ว่าพวกคนเหล่านั้นไม่ได้มีความสามารถมากมาย นี่ผมไม่ได้พูดคนเดียวนะ ยังมีอีกหลายๆท่านที่เป็นผู้มีความรู้ มีวุฒิภาวะต่างก็เห็นเหมือนกันว่าคนเหล่านั้นอาศัยช่องทางต่างๆ โดยอาศัยบารมีของประชาธิปัตย์ถึงได้โตขึ้นมา แล้วมาทุกวันนี้ก็หักหลังลุงชวน ช่างไม่เป็นลูกผู้ชายเอาเสียเลย หัวใจผมอยู่กับลุงชวนนะครับ และผมมั่นใจคนที่รักชาติอีกหลายๆคนก็อยู่กับลุงชวนนะครับ ลุงชวนสู้ครับผม สวัสดีครับ